เลยโดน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 
โดนอยู่ไหนอยู่ไหน
เป็นที่อะไรสัตว์เป็นโอนเต็มปะเนี่ย
เอ้าทำไมหมัดเล็บกูกดไม่ได้วะไอ้เหี้ยกูปาด้วย
ตายตายหนึ่ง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 
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายหนึ่ง ตาย
ไอ้เหี้ยเฮ้ยหมัดเล็บสับไม่ได้
เฮ้ยโทษโทษโทษ
โอนเต็มหลังเทียนปะเนี่ยไอ้สัตว์
เนี่ยไอ้สัตว์
คุยสัตว์คุยสัตว์ไอ้เหี้ย
คุณยกระวังนะ
เป็นที่กากไอ้เหี้ยดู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 สัตว์ไอ้เหี้ยมึงเล่นอะไรน่ะกู กูได้เดินรับเลยเหี้ยไม่ได้เหี้ย
เดี๋ยวเหี้ย
คุยแกงโอนเต็มสัตว์แกงไมโล
มานี่
เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันโคตรอร่อยอ่ะ
ไอ้สัตว์
มาดิกูให้ลุมเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยสูตรน้ำมันแกงมึงอ่ะ มึงเดียวปะเนี่ยไอ้เหี้ยพันปาก
ออกเลยตัวนี้เล่นเองออกเลยนะ
เบนเล่นนะเบนเล่นนะ
เดี๋ยวเหี้ย
แก๊งต่างๆ
โอเคออกเลยออกเลยเล่นเอง
เบนเล่นเล่น
นี่แก๊งเข้ามาอพยพไอ้เหี้ย
ออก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 ลากไปลากไปเล่นเองตัวเนี้ย
อพยพไอ้สัตว์
ออกออกคราวนี้ใครออกกันออกกัน
ไอ้สัตว์
ตีเพื่อนเลย
ตายแล้วมาเชียร์ตายไล่หน่อยไล่หน่อย
คุยสัตว์มึงยิงอะไรเนี่ยลิงเขา
หมัดเล็บกูสับไม่ได้
สวยตายตายตาย
ออกออกคนนี้ออกใครวะเนี่ยแก๊งวอไอเอ็มโอ
ไอ้คุยอะไรเดี๋ยวพาดปากไอ้สัตว์ปวดอย่างเดียว
ไอไอเนี่ยออกดิเนี่ยไอเอ็มโออะไรอ่ะแก๊งเรา
สวยเลี้ยว
โอ้ยเหี้ยกระจอกสัตว์ไอ้สัตว์
ตายตายตาย มาเชียร์ตายมาเชียร์ตาย
ไฮโลมออกถ้าไม่ออกนะไอ้เหี้ย
โอ้ยกระจอก ไอ้ควายเล่นอย่างควายเป็นป่าไอ้เหี้ย